อะไรสองกระป๋องอยู่ข้างหลังอะไรไม่รู้
เข้าใจผิดแล้ว พ่อจะซื้อมาฝากไอ้เบลมัน
กูเลวคนเดียว
น้ำใด ทาราสินะ
บอกแล้วอย่าพูดเรื่องของขวัญไปแล้วสมองรวนหมดแล้ว
ไม่น่าหาเรื่องเลยกู พูดอะไรวะ
กูชื่อทารา
ชื่อทาราบ้านอยู่ที่ไหนวะ
หมู่บ้านทิวไผ่งาม
บ้านที่ไผ่งาม แม่มึงมีไหม
แต่กูไม่มีแม่กูจะเกิดมาได้ยังไงอะวะ
นี่ ไอ้ยาโส
พระองค์ท่านไม่ใช่ยโสพระยาค่ะนครหลวง
กูด่ามัน
ด่าไม่เกี่ยว
กูถามว่าแม่มึงมีไหม
มี
แม่มีแล้วพ่อมึงมีไหมวะ
ถ้ากูไม่มีพ่อแม่กูจะท้องได้ไง
ไอ้ยาโส นี่มึง
ขอได้ชะไม่ใช่ยโสพระยาค่ะ
อะไร
วัดจันทร์
ไอ้วัดลาย มึงไปทำไมวัดจันทร์มา
มึงพูดอย่างนี้เจ้าว่าเสียใจใจห่าเลย วัดลาย
วัดจันทร์หน้าปากทางวัดลายอยู่ข้างใน กูยังพูดไม่จบ
วัดลาย
หลงทุกวัน
แพ้
พ่อมึง อยู่บ้านทิวไผ่งาม นามใดกันวะ
พ่อของกู ชื่อว่าวัชรินทร์
ด้วยวัชรินทร์บ้านทิวไผ่งามไอ้หนุ่มขอชีวิตมึงเถอะวะ
ข้ามเลย